โอ้โห เดินมาก็เจอเลยร้านแอดมินต้น TP7 สำหรับใครที่สนใจดีเกม ROV เริ่มต้นราคาซื้อขนมฮีโร่ skin rare rune ครบมีให้เลือกหลายแบบปลอดภัยแน่นอน ไปเลือกกันได้ในแอดมินต้น TP7 TC online บริการเติมเกม RoV ราคาถูกมาพร้อมกับแพ็กสุดคุ้มเกมอัปเดตทุกกิจกรรมส่วนลดสูงสุด 27%ปลอดภัยสะดวกแถมยังมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นใครสนใจใต้คลิปเลยนะครับ
ครับถึงเวลาของ skin Paine Megumi แล้ว
平等に人を助ける。
บอกเลยว่าเต็ม10นะในการโชว์เนี่ย ผมให้เยอะกว่า โกโจอีก ดูครับอย่างเท่เลย เอาละครับตอนนี้ก็อยู่กับการรีวิวของ skin เมกุมินะครับที่กำลังจะเข้ามานะต้องบอกเลยว่าการโชว์หรือว่าโมเดลเนี่ยผมให้เต็ม10เลยนะ ดู มีออร่าสีแดงด้วยนะครับเหมือนจะเป็นแสงสะท้อนเนาะแล้วก็มาดูด้านขวานะครับก็จะเป็นรายละเอียดสรุปในการได้เอฟเฟกต์นะก็จะเป็นพวก character แล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมเนาะนี่อาจจะเป็นพวกในด้านของเสียงนะแถมยังเป็นเสียงพากย์ต้นฉบับด้วยบอกเลยว่าเสียงต้องหล่อมากแน่ๆนะครับ โอเค ที่สำคัญนะครับตอนนี้ก็มีเปิดโหมดแล้วก็เปลี่ยน monster ใหม่ด้วยนะในโหมดนี้แนะนำให้มาเล่นได้นะฮะเดี๋ยวมาทดลอง skill ดูนะครับอย่าง skill ที่1นะ เห็นไหมจะเป็นนก ไม่รู้จะพิ้วขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าสุดต่อไปเป็น skill ที่2นะครับได้เอฟเฟกต์พลังงานด้วยนี่ แล้วก็ ulti เลยพุ่งฟุบโอ้โห ปฏิวัติความแรง โอเค ulti นี้จะไปทางแบบแรงไปเลยนะฮะแล้วก็ skill 1นี่มันจะพิ้วขึ้นหรือเปล่า ก็2ไป โอเคแค่การตีแบบหลังใช้ skill นี้ก็ถือว่าสะใจแล้วนะ monster ใหม่นะครับอันนี้มาจากเรื่องจูจูตสึไคเซ็นเลยนะ ชื่อ ความรู้สึกนี่ skill 1นี่มันแปลกๆนิดนึงนะ <laughs> มีแค่ skill 1แหละ แค่รู้สึกแบบ ไม่เหมือนเดิม โอเค สวยละ ผิวขึ้นกว่าเดิม เอาดีเอาดีสะใจไหมล่ะ นี่ skill อะไรอ่ะ โอ้ นี่แน่ เฮ้ย อันติตอนอันติมันจะเนียนขึ้นนะ คือมันจะค่อยๆสร้างสัญลักษณ์มา นี่ได้ละ ทำไมมันถึกจังอะ แล้วโอ้โหสตันได้ด้วย อันนี้ของฟูแต่ว่า ไม่เข้าเลย อ้าวปล่อย skill ได้ด้วยโอ้ stun ลอยเลย ติดคือ โอเค สวยเพื่อน ได้ละ ครับ ชื่อ เพนี่บอกว่าเป็นตัวโกงจัด
やってやる。
Defeated. You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. Victory.
俺は不平等に人を助ける。